สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยบนสูตรที่ 6 นะครับผมเป็นหน่วยบนสูตรที่ 6 เป็นเลขดับนะครับแนวทางย้อนหลัง 12 งวดด้วยกันนะครับดูไปพร้อมกันเลยนะครับ10 บนบวก 10 บนนะครับผมสูตรง่ายๆนะครับผม10 บนบวก 10 บนนะครับ 17 มกรา2 2เป็น 4 ได้ 4 เป็นเลขดับ6 3 9 5 หลักหน่วยเป็นเลข 5 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มา 1 กุมภา9 9 18 ได้ 8 เป็นเลขดับ6 3 0 7 หลักหน่วยเป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 8 8 ดับ 8 ไม่มา 16 กุมภา0 0 เป็น 0 ได้ 0 เป็นเลขดับ6 0 3 หลักหน่วยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 0 0 ดับ 0 ไม่มา 1 มีนา0 0 เป็น 0 ได้ 0 เป็นเลขดับ6 5 3 8 หลักหน่วยเป็นเลข 8 เลขดับเป็นเลข 0 0 ดับ 0 ไม่มานะครับผมวันที่ 16 มีนา3 3 เป็น 6 ได้ 6 เป็นเลขดับ6 4 2 2 หลักหน่วยเป็นเลข 2 เลขดับเป็นเลข 6 6 ดับ 6 ไม่มา 1 เมษา2 2 เป็น 4 ได้ 4 เป็นเลขดับ6 2 7 0 หลักหน่วยเป็นเลข 0 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มา 16 มีนา 16 เมษายนนะครับ7 7 เป็น 14 ได้ 4 เป็นเลขดับ6 7 8 7 หลักหน่วยเป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มา 2 พฤษภา8 8 16 ได้ 6 เป็นเลขดับ6 2 7 2 หลักหน่วยเป็นเลข 2 เลขดับเป็นเลข 6 6 ดับ 6 ไม่มานะครับ 16 พฤษภา7 7 เป็น 14 ได้ 4 เป็นเลขดับ6 5 7 9 หลักหน่วยเป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มานะครับผมและก็วันที่ 1 มิถุนา7 7 14 ได้ 4 เป็นเลขดับ6 9 7 2 หลักหน่วยเป็นเลข 2 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มา 16 มิถุนา7 7 14 ได้ 4 เป็นเลขดับ6 8 6 1 หลักหน่วยเป็นเลข 1 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มา และก็วันที่ 1 กรกฎาคม6 6 เป็น 12 ได้ 2 เป็นเลขดับนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ